สวัสดีครับ คุณรู้ไหมว่า บนยอดเขาพนมดงรัก ชายแดนไทยกัมพูชา มีปราสาทหินโบราณที่เชื่อกันว่ายังมีบางสิ่งเฝ้าดูอยู่ ที่นี่คือ ปราสาทเขาพระวิหาร ศาสนสถานขอมอายุกว่า 1,100 ปี ตั้งตระหง่านบนยอดเขาสูงเกือบ 700 เมตรจากระดับน้ำทะเล แต่สิ่งที่ทำให้ที่นี่ไม่เหมือนปราสาทอื่น ไม่ใช่แค่ความงามหรือประวัติศาสตร์ แต่มันคือเงาที่ไม่มีใครอธิบายได้ ในบางคืนเดือนมืด เจ้าหน้าที่ชายแดนที่ต้องเวรยามใกล้พื้นที่ปราสาท เล่าว่า เขาเคยเห็นแสงไฟสีส้ม ลอยช้าๆ ออกจากโถงศิลาเก่า เหมือนคบเพลิง เหมือนคนเดินถือไฟผ่านไป แต่เมื่อเดินเข้าไปดูใกล้ๆ แสงนั้นก็หายไป และบรรยากาศกลับเย็นเยือกจนขนลุก มีคนเล่าว่า หากเดินไปในโถงหินตอนพลบค่ำจะได้ยินเสียงสวดมนต์โบราณ ลอยมากับลม เบา แต่ชัดเจน เหมือนเสียงจากอดีต ยังไม่เคยไปไหน บางคนถ่ายคลิปแล้วพบเงาคล้ายคน ยืนอยู่ใกล้ๆซากประตูศิลา ทั้งที่ในขณะนั้นไม่มีใครอยู่ในเฟรม เขาพระวิหารอาจไม่ใช่แค่ซากปราสาท แต่มันคือสถานที่ที่บางสิ่งยังไม่จากไป แล้วคุณล่ะ ถ้าวันหนึ่งคุณได้เดินผ่านโถงหินในยามค่ำแล้วได้ยินเสียงสวดจากในความมืด คุณจะเดินเข้าไป หรือรีบหันหลังกลับทันที